สวัสดีค่ะ พวกเราร้านนกแก้วนะคะ นกกิเทน wax spa and beauty นะคะ เราบริหารงานโดยนะคะ คุณณัฐพัฒน์ธนกิจชนินคือดิฉันเองนะคะชื่อเล่นชื่อนกแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมอุเทนเรือนกลางครับเป็นผู้ช่วยของคุณนกแก้วครับ สวัสดีครับ
เราบริหารงานกันนะคะทำงานกันมาจริงๆแล้วเนี่ยคือ 10 กว่าปีแล้วแต่เปิดที่อุดรธานีเนี่ยครบ 3 ปี 3 ปีได้3 ปีกว่าแล้วเนาะจะเข้า4ปีที่ 4 แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราทำแว็กซ์อย่างเดียวไม่ได้ทำแล้วนะ คือทำเป็น 2 อย่างแล้ว คือเป็นแว็กซ์ด้วย แล้วก็ทำเป็นสปาด้วย แล้วก็ทำเป็น beauty คำว่า beauty ของเราเนี่ยคือทำเป็นคิ้ว ตอนนี้เรามีคอร์สหน้าเด็กโนเทนคอร์สหน้าเด็กคืออะไร
ตื่นมาสวยเลยอะครับ
ใช่ไหมเราเรียกว่าอะไรคะเขาเรียกว่าอะไร
เสกสวยเลย
เสกสวยใช่ไหมคะ ตอนนี้มีคอร์สหน้าเด็กเสกสวยคือมีทำคิ้ว แล้วก็ทำขอบตาเกาหลีนะคะ แล้วก็ทำปากชมพู ตื่นมาเหมือนไม่เหมือนแต่งหน้าตลอดเวลา แต่มันดูธรรมชาติมากนะคะ ตอนนี้นะที่ร้านฮอตมากคือแก้คิ้ว มาแก้ที่ร้านเราได้มาปรึกษาฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่เคสแก้นี่เรียนให้ทราบอย่างหนึ่งคือต้องใช้เวลา จะแก้ครั้งเดียวจบเลยไม่ได้นะคะ คิ้วคือมงกุฎของหน้าตานะคะ มันอยู่บนหน้าผากเราเลย แล้วมันมองเห็นชัดมาก เราจะสวยไม่สวยในคิ้วสำคัญมาก ก่อนทำคิดให้มันเยอะๆนะคะ ทางร้านเราตอนนี้นะคะมีทำคิ้วแบบจัดระบบโหงวเฮ้ง ทำแล้วเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักดีมากๆเลยค่ะ work มากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำเป็นตามนักษัตรปีเกิดด้วยค่ะ เราย้ายมาจากยูนิทาวมาอยู่เนวาดา ตอนนี้เนวาดาอยู่ชั้นไหนคะคุณอุเทน
ชั้น1เนวาดาไอทีพลาซ่าครับ
10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะเบอร์ติดต่อร้านเราเบอร์อะไรคะคุณอุเทน
042932932 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ 042180088